ครับก็สวัสดีสำหรับทุกท่านที่ติดตามช่อง ยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ วันนี้นะครับวันอังคารเดี๋ยวผมจะเปิดไพ่ของคนวันอังคารนะครับ วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ การเปิดไพ่นี่มันเป็นภาพรวมครับภาพรวม รู้ไว้เพื่อ การดำรงชีวิต ให้มันอยู่ได้ต่อ วันต่อวัน หลายคนก็หมดความหวังกับชีวิตไปแล้ว หลายคนก็เจออะไรหนักๆ ทุกคนก็ต้องเจอครับ ผมก็เจอครับ เจอเยอะเลยผมอ่ะ10 ใบครับ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวแรกนะครับ ตัวแรกหมายถึงสถานการณ์ ที่จะบ่งชี้นะครับ พาไป ถ้าขึ้นเป็นเหรียญเนี่ย แน่ๆครับ ภาพรวมมันจะดู มันดีอะครับ มันเป็นด้านบวกพูดง่ายๆมันเป็นด้านบวกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ8เหรียญนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ8เหรียญเนี่ย8เหรียญแล้วคนทำอาชีพอิสระส่วนใหญ่ บางทีเดือนหนึ่งเป็นแสนๆนะครับ เนี่ยนะครับ เริ่มจากไม่มีอะไรเลยจนมีขึ้นมาเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับ7ดาบนะครับ7ดาบนี่เลข7อย่างที่บอกที่รู้กันนะครับเป็นเลขนำโชคนะครับ7ดาบ เห็นไหมครับ ไอ้หมอนี่ขโมยออกมา5อันแล้วเนี่ย หนีออกจากค่ายขโมยมา5เหลือไว้2ดาบ เพราะนั้นมันก็นำโชคเรื่องผิดๆนะครับตอนเล็กตอนน้อยโกงนิดโกงหน่อยซื้อกินไม่หมดก็กินได้เรื่อยๆ มันไม่ได้จะส่งเสริมให้คุณเป็นคนชั่วคนเลวหรอกครับ จังหวะชีวิตบางทีอะ อยากชนะมันก็ต้องโกงก็ต้องผิวอะครับ ถ้าขืนคุณไม่ผิวคุณจะหมดตัวนะครับ เนี่ย สามถ้วย สี่เหรียญเห็นป่ะรักตัวเอง ผมตัวรอดไปก่อน ส่วนใหญ่คนตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นน่ะเอาตัวรอดไปก่อนเอาตัวรอดไปก่อน นะครับ9ถ้วย1เหรียญ ถูกหวยมาหรือเปล่าเนี่ย10ไม้เท้า ไฮพีท กงล้อ แล้วก็ ไกลว่ะ ไกลก็ต้องเอาจริงๆมันก็เรียนอย่างนี้แหละครับไพ่ Celtic Cross ในแบบ Celtic Cross พื้นฐานครับ นะครับดูที่ไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่ก็คือ The High Priestess กับ The Wheel of Fortune High Priestess เป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของ สร้างสรรค์จากสติสมองปัญญานะครับ กงล้อหมายถึง โชคลาภก็ได้ครับเนี่ย สองใบเนี่ย ขึ้นมา การเสี่ยงโชคอ่ะส่วนมากจะได้นะครับเสี่ยงโชคอ่ะได้เสี่ยงครับ แต่เงินได้เปล่าไม่รู้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะได้ตามสถิติอ่ะไพ่เหรียญมันขึ้นมาด้วย เสียใจด้วยตอนนี้ มันยังไม่ถึงสิ้นมันหวยมันออกไปแล้วต้องลองงวดใหม่ งวดใหม่ก็ไม่ถึงด้วยเพราะมันที่แค่28ก็ นี่ไงหวยใต้ดิน <laughs> ตีความง่ายมากเลย ไม่ต้องใต้ดินหรอกครับตอนนี้มันหวยไทยหวยเวียดนามมาเลลาวพม่าเขมรมีหวยหมดอ่ะตอนนี้ ก็เล่นกันแทบทุกวี่ทุกวันนะครับ ดูกันอยู่นะครับ อ่ะนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของอันแรกก็คือการงาน การงานมันคือ สิ่งที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเราครับมันสำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็เหมือนคนตกงานไม่มีลูกค้าดูดวงเลยไม่มีเลยไม่มีเลยหลายเดือนแล้ว มีอยู่ใบเดียวคือ10ไม้เท้านะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เป็นแหละตอนนี้ขึ้น10ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าโอ้ทำงานอย่างบ้าคลั่งทำงานแบบ โคตรจะขาลุยขาทำลุยแหลกลุยไม่รู้จะลุยยังไงอะทุ่มเทเต็มที่ นะครับ10ไม้เท้า คนไม่ตกงาน ก็รักหวงแหนงานนะครับ ทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อให้อยู่รอด ทำไปอึดอัดไปอ่ะ ก็ต้องทนครับ บางคนก็ต้องทน ทนอยู่บางคนก็อยู่ทน เรื่องการงาน <coughs> ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า10ไม้เท้าเนี่ยนอกจากงานเหน็ดเหนื่อยครับยังแปลว่าเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะครับแปลว่าคนที่รวบ ควบหลายตำแหน่งหลายหน้าที่ในงานที่ทำนะครับต้องมีความรับผิดชอบสูงนะครับเพราะว่านี่ครับมันได้เงินเยอะมันได้เงินมากนะครับเนี่ยเก็บเงินได้เป็นก้อนเป็นกำเลยนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้มันก็งานออนไลน์มันเยอะมากครับ งานเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอ่ะ เพียงแต่อยู่บ้านมีโทรศัพท์มือถือคุณมีเวลาว่าง30นาที1ชั่วโมง4ชั่วโมงอะไรของมันก็แล้วแต่ มันเยอะมากครับตอนนี้เมื่อวานผมเข้าไปดู โทรศัพท์ผมพังไปนะครับเพิ่งจะมาใช้ได้เมื่อวันประมาณที่19 มันโฆษณาเหมือนกันหมดแม้แต่ว่า องค์กรใหญ่ๆนะครับที่มีชื่อเสียง คือใครจะกินไอ้นี่ต้องยี่ห้อนี้ใครจะซื้อของอะไรแบบนี้ต้องยี่ห้อนี้ไอ้พวกนี้มาหมดเลยครับโฆษณาคล้ายๆกันหมดเลยคล้ายกันเป๊ะเลยครับ ผมก็เข้าไปจนถึงที่สุดผมก็ถามตรงๆเลยครับว่า ทำอะไรตกลงแล้วทำอะไรเนี่ยทำงานที่บ้านนี้ทำอะไรให้ทำอะไรครับ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้อง เสี่ยงไม่ต้องสต็อกสินค้าอะไรเนี่ย ผมจัดการอะไรก็เรียบร้อยครับเมื่อวานก็เข้าใจแล้วครับ เจอไป 2-3 เจ้าแนวเดียวกันหมดครับ ที่พูดถึงเนี่ยเพราะมันเกี่ยวโยงกับไพ่ตัวนี้ Wheel of Fortune นะการเล่นหุ้นเล่นหุ้นเล่นหวยนี่ก็ตัวนี้ก็ใช่แต่ระวังถูกโกงนะครับ เหมือนกันเลยครับเมื่อวานน่ะผมเล่าให้ฟังเลยครับถ้าใครเจออยู่ก็จะได้ เข้าใจนะครับ ก็คือเขาให้เราฝากเงินนั่นแหละ คล้ายๆกับเว็บพนันนะครับให้เราฝากเงินเหมือนฝากให้คนนู้นแทงให้คนนี้แทงให้เว็บนี้แทงให้เว็บนู้นแทงให้แต่มึงไปแทงของมึงไปแทงที่ไหนมึงไปเล่นหุ้นบริษัทที่ใหญ่โตที่มีชื่อเสียงที่ผมบอกอ่ะเขาก็เอาบริษัทเขาเข้ามาเพื่อเป็นการ เรียกให้มันเพราะๆก็ระดมทุนแต่มันเงินเรานะไประดมอ่ะจะได้ปันผลไงครับประมาณว่าได้ปันผล คุณจะลง300คุณจะได้ภายในวันนี้กี่ร้อยคุณจะได้คืนมากี่พัน อ่ะถ้าใครอยากลองเสี่ยงคนวันอังคารนะครับเนี่ยเห็นป่ะไพ่กงล้อไพ่หนึ่งเหรียญน่ะมันใช่ถ้าคุณจะทำมันใช่แต่ได้แล้วเลิกเลยนะตีหัวเข้าบ้านได้ปุ๊บเลิกเลยนะ จริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยครับคนที่ตกงานจริงๆอ่ะอยากทำงานที่บ้านใครก็อยากทำครับ ทำไมไม่พูดตรงๆมาเลยครับว่าเอาเงินมาร่วมลงทุนด้วยกัน ถ้าหุ้นมันขึ้นถ้าหุ้นมันดีด ก็จะมาแบ่งให้ถ้าหุ้นมันดิ่ง ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันเสี่ยงก็พูดไปเลยทำไมจะต้องมาอ้อมนู่นอ้อมนี่อย่างนี้เข้าใจครับเพื่อจะหลอกล่อ มีบางคน บางเว็บอะ ที่ผมเข้าไปอะบอกก่อนเลยเขาบอกก่อนนะ ขอให้พี่เปิดใจรับ สิ่งใหม่ๆก่อนนะครับที่พี่จะเริ่มทำ กูเปิดใจรับตลอดแหละพวกมึงมึงเปิดใจเปิดความจริงใจหรือเปล่าไม่จริงใจสุดท้ายแล้วก็ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีไพ่7ดาบเนี่ยคือการถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกต่อเล็กต่อน้อย เคยเจอผมก็เคยโดนมานะครับ <coughs> พูดเรื่องนี้แล้ว ก็อยากเตือนภัยนะครับจะเรียกว่าเตือนภัยหรือว่า ให้ความรู้กันดีกว่าจะเรียกว่าเตือนภัยให้ความรู้ด้วยกันนะครับผมเจอมาแล้วครับ โอนไป500 500ปุ๊บ แล้วไงต่ออ๋อพี่ต้องโอนค่าเอกสารมาอีก700เฮ้ย หมายความว่าไงวะ คุณทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเลยอ่ะ นี่500คุณยังไม่ได้บอกนะ500นี่คุณเป็นค่าสมัคร ตอนนั้นเหมือน เอาของมาทำที่บ้านอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมจำชื่อมันได้เลยที่โอนไปสรุปแล้ว500ผมก็โดนยึดเพราะผมไม่ ถ้า700ผมให้มันอีกแล้วมันจะต้องมีค่าอะไรอีกไหม มันก็ไม่ตอบมันก็ไม่บอก เพราะนั้นทำได้อย่างเดียวคือด่า จะด่าในใจในนอกใจผมด่าหมด ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ คนฉลาดและคนมีต้นทุนสูง เขาก็จะหากินกับคนที่ กระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะ ให้ชีวิตมันดีขึ้นเพื่ออยู่ให้ได้นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินติดตัวอยู่50 บาทเนี่ยแล้วผมจะทำยังไงต่อเนี่ยผมไม่มีรายได้เนี่ย ผมไม่ได้เป็นครั้งแรกนะเป็นมาบ่อยมาก51 บาทอยู่ในธนาคารเนี่ยเบิกไม่ได้ด้วยต้องใช้สมุดหาไม่เจออีก แต่ยังไงครับ ชีวิตมันก็ต้องใช้ต่อครับ ด่วนตายไปไม่ได้ครับ ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายครับมันเป็นเรื่องที่ผิด แต่จะอยู่ต่อให้มีความสุขยังไงครับก็ต้องอยู่ให้รู้เท่าทันนะครับพูดแล้วนะครับ เข้าไปดูเถอะ ให้กดเข้าลิงก์นู้นกดลิงก์นี้สุดท้ายก็คือเหมือนกันครับเหมือนคุณฝากเงินเล่นพนันเหมือนคุณฝากเงินเล่นหุ้นนะครับนั่นแหละครับ ที่เข้ามาเพราะกูไม่มีเงินทำกูต้องการเงินมึงจะมาให้กูเงินลงทุนอะไรของมึง ดีดออกจากกลุ่มซะต่อมาเรื่องของการเงินนะครับการเงินเห็นอยู่นะครับ แต่8 เหรียญเนี่ย 7-8 หมื่น 90,000 ถึงแต่หลักแสนเนี่ยคือทำอาชีพอิสระจริงๆนะครับโดยเฉพาะค้าขายอาชีพอิสระเลยครับจะทำออนไลน์ in line out line back eye อะไรของ <laughs> ใช่หมดครับทำได้หมดครับตัวนี้คือ4 เหรียญเนี่ยมันให้เรา ใช้เงินอย่างรู้คุณค่าถ้าจะเสี่ยงมันต้องคุ้มนะครับ1 เหรียญหมายถึงลาภลอยไม่ได้แปลว่า โชคอย่างฟุกๆเสมอไปหรอกครับ ลาภลอยมันเจออะไรก็ได้อ่ะอย่างกงล้อเนี่ยเป็นไพ่ถ้าเกี่ยวกับการเงินก็เกี่ยวจะว่ามันเกี่ยวได้ทุกเรื่องครับเพราะว่าไพ่กงล้อ The Wheel of Fortune อ่ะมันกงกรรมกงเกวียนก็ได้มันเป็นวงล้อชีวิตที่หมุนขึ้นแล้วหมุนลงได้นะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เป็นมรดกก็ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณ เอาทรัพย์สินที่ดินมรดกไปแปลงเป็นเล่นหุ้นไปอะไรเงี้ย เสี่ยงนะครับได้ แต่ตอนหลังจะโดนเครียดนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักความรักมี3ถ้วย9ถ้วยไพ่รักซ้อนอีกแล้ว ขยันมีกันจังเลยทำไมไม่แบ่งมาทางผมบ้างผมไม่มีสักคนนะฮะขยันมีกันจังสอนกันไปสอนกันมาเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นทอมได้ด้วยเนี่ย รักคนสองเพศ เพศเดียวก็ยุ่งพอแล้วจะมาสองเพศสามเพศอะไร เรื่องความรักนะครับมันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับถ้าคุณที่รักกันดีอยู่มีคู่รักกันดีอยู่ก็เนี่ยมันคิดไม่ซื่ออยู่แล้วครับไม่เคยคิดนอกใจอยู่แล้วเพราะถ้าเรามันคิดนอกใจเราก็จะได้ยินมันเพราะฉะนั้นมันไม่คิดนอกใจหรอกมันคิดในใจแน่นอน มันคิดในใจแอบซุกใครไว้เนี่ยสามคนชโยโหหิ้วเนี่ย แถมที่ให้รักซ้อนเนี่ยแนวโน้มมีสูงนะครับ ที่เขาจะคิดในใจ เนี่ยไพ่เมียน้อยขึ้นมาอีก ถ้าเรื่องความรักก็ตีเป็นไพ่เมียน้อยเมียเก็บเมียที่ไม่พร้อมจะเปิดเผยตัวตนเนี่ยคือไพ่ตัวนี้จริงๆไงพีทมันไม่ได้เป็นเมียน้อยอย่างเดียวหรอกผู้หญิงนี่ในด้านมืด ไม่ใช่ตัวดำ <laughs> ด้านมืดไม่ได้เปิดไฟนะ ด้านมืดคือผู้หญิงส่วนมากผู้หญิงทำงานกลางคืนทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยเช่นดีไซเนอร์นักออกแบบอะไรพวก คิดงานจากสมองแล้วส่งต่อคนอื่นทำเนี่ยนะครับเป็นนักร้องกลางคืนเนี่ยทำงานกลางคืนทำงาน ร้านหุงร้านอาหารนักร้องอะไรก็แล้วแต่มันเป็นกลางคืนเป็นช่างเสริมสวยก็ได้ เป็นแม่พระก็ได้เป็นนักบวชเป็นแม่ชีเป็น อะไรอ่ะ แม่มดก็ได้นะ วายร้ายก็ได้เหมือนกันนะมันคือด้านมืดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความรักเป็นผู้หญิงที่ไม่เปิดเผยตัวตนบางทีเขาก็อาจจะยินดีที่จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า คิงถ้วย ตัวนี้ เลี้ยงดีครับ เรื่องความรักระวังรักซ้อน และแอบมีไม่ใช่กิ๊กหรอกครับชู้ซ้ำซ้อนครับ <laughs> โอ้ยยิงแรงไป ไม่กิ๊กหรอกครับมันชู้ คนเรานะครับ จะดีจะชั่ว จะได้สติหรือขาดสติมันก็อยู่ที่การรับฟัง แล้วก็การ พูดแบบตรงไปตรงมาหรือพูดแบบให้เกิดพลังให้เกิดแรงบันดาลใจมันเป็นได้หมดนะครับคำพูดมันก็ฆ่าคนได้ แค่ประโยคเดียวพยางค์เดียวก็มี คำพูดพยางค์เดียวประโยคเดียวทำให้คนลุกขึ้นมาสู้ก็มีนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพ โรคอ้วนและคอเลสเตอรอลนะครับโรคภูมิแพ้ โรคที่ตอดเล็กตอดน้อยมันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรรุนแรงนะครับสำหรับ ในไพ่อันนี้นะครับโรคอ้วนโรคคอเลสเตอรอลถูกหักหลังถูกโกงถือจะเป็นโรคหรือเปล่าเป็นข้อระวังเป็นอุบัติเหตุก็ใช่ นะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับก็ มีอะไรที่สงสัยก็ปรึกษาหารือได้นะครับสอบถามได้นะครับ พุ่งตรงว่าผมไม่กัดหรอก กรุณาแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยนะครับให้รู้ว่า ผมไม่ได้คุยแค่กับตัวคนเดียวผมมีคนคุยด้วยคุยกับผมอยู่ คนที่ไม่ชอบดูอะไรเกิน2 นาที3 นาที คุณก็แค่พลาด นะครับ เพราะทุกอย่างมันคือสิ่งเรื่องใหม่ในความเป็นจริงนะครับชีวิตคนเราเกิดมาตัวเปล่าไปเครื่องไปตัวเปล่านะครับ ทุกอย่างที่มีขึ้นจะเป็นตัวเป็นตนเรามีบ้านเรามีทุกอย่างเรามี ทุกอะไรทุกสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดำเนินต่อได้ อยู่บนโลกนี้ยังมีความสุขได้นะมันคือสิ่งสมมุติทั้งนั้นนะครับสิ่งสมมุติคือเราก็สร้างมันขึ้นมาเองนะครับเรามีบ้านเราทำงานเก็บเงินเราทำงานหนักเก็บเงินเพื่อจะซื้อบ้านเพื่อจะซื้อรถเพื่อจะสร้างครอบครัวดีทุกอย่างเราก็เป็นคนสร้างขึ้นมาครับเป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นมาถ้าเราตายไปเราไปไม่ได้มันก็เลยเป็นเรื่องสมมุตินะครับ ก็จะได้รู้ว่า เกิดมามันชีวิตน่ะมันต้องใช้ให้คุ้ม มีทุกด้านก็ใช้มันครบทุกด้านนะครับ ทำไมต้องทำตามใครอ่ะถ้าใครคนนั้นไม่ได้มีบุญคุณใครคนนั้นน่ะไม่ได้เป็นผู้ให้กำเนิดเรามาหรือใครคนนั้นใช้เราแล้วไม่ได้คุ้มค่ากับที่เขาให้เขาไม่เคยตอบแทนสิ่งที่ ดีๆกลับมาให้เราทำไมต้องทุ่มเทให้เขาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับที่การติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์บ้างได้ความบันเทิงบ้างนะครับผมเป็นมนุษย์บันเทิงระหว่างแมจิเชียนกับทูฟูนะครับผม บางทีก็โคตรบ้าคลั่ง ไร้สาระบางทีก็ เหมือนองค์ลงเห็นภาพนู่นอะไรหลอนนี่มีไปหมดนะครับ อ่ะนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือโรคซึมเศร้าด้วยนะครับเนี่ย ทำมากมากมันก็เครียดมากคิดมากมันเครียดมากแต่โดยภาพรวมนะครับเอาตัวรอดให้ได้นะครับถ้ารู้ว่าจะถูกเอาเปรียบถูกโกงอย่าไปวัดอย่าไปเสี่ยงนะครับมันไม่คุ้มนะครับมีแววที่จะโดนมากกว่าแต่ถ้าตอดเล็กตอดน้อยติชชิ่งเขาเรียกว่าติชชิ่งไว้ ต่อยแล้วฉากต่อยแล้วฉาก ลงทุนแล้วกูได้เท่าแล้วคืนกูเลิกจบ นั่นแหละ กูสามเด้งแล้ว ได้แล้วคืนครบเลิกจบกูไปเล่นโต๊ะใหม่กูเล่นเกมใหม่นั่นแหละครับประมาณนั้นคือ7ดาบขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับกับสิ่งทุกวันทุกนาทีที่ท่านใช้ชีวิตอยู่นะครับ ดูแลคนที่คุณรักนะครับดูแลคนที่ เขารักคุณนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับรักตัวเองมากๆรักตัวเองให้เป็นเคารพตัวเองให้เป็นนะครับชีวิตจะเจอความสุขนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรผิดพลาดที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับผมก็ขออภัยต่อทุกท่านด้วยถ้ามีสิ่งดีๆก็ยกให้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ